คดีพิเศษนะครับออกหมายเรียก ห้าสิบสาม แกนนำกปปส.ครั้งที่สามแบ่งเป็น สาม ชุดด้วยกัน โดยชุดแรกนะครับเป็นแกนนำแถวหนึ่งให้เวลาถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคม ยืนยันหากไม่มาตามหมายเรียกนะครับเตรียมที่จะขออนุมัติศาลออกหมายจับนายธาริศเพ็งดิตกรรมการศูนย์รักษาความสงบหรือสรส.ยืนยันว่าคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษซึ่งประกอบด้วยพนักงานสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติพนักงานสอบสวนคดีพิเศษของกรมสอบสวนคดีพิเศษและพนักงานอัยการของสำนักงานอัยการสูงสุดร่วมกันพิจารณาเห็นชอบให้ออกหมายเรียกแกนนำกปปส.ห้าสิบสาม คนจากทั้งสิ้น ห้าสิบแปด คนในข้อหาร่วมกันเป็นกบฏ โดยแบ่งผู้ต้องหาออกเป็น สาม ชุดชุดที่หนึ่งผู้ต้องหา สิบเจ็ด คนเช่นนายสาธิตวงศ์หนองเตยนายชุมพลจุลไสยนายพุทธิพงศ์บุญกันชุดที่สองผู้ต้องหา สิบแปด คนเช่นนางสาวจิตภัทรกฤษดากรนายสาธิตปิตุเตชะและนายสกลทีพัทยกุลส่วนชุดที่สามผู้ต้องหา สิบแปด คนเช่นนายสมศักดิ์โกไสยสุขพระสุวิทย์ทองประเสริฐและนายสาวิทย์แก้วหวานโดยให้เข้าพบพนักงานสอบสวนที่สรสนะครับกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมโดยแกนนำกปปส.ทั้ง ห้าสิบสาม คนที่ถูกออกหมายเรียกเป็นการเรียกซ้ำครั้งที่สามและหากไม่มาตามหมายเรียกอีกเจ้าหน้าที่จะขอศาลอนุมัติหมายจับต่อไปสำหรับผู้ต้องหา ห้า คนที่เหลือนะครับศาลได้ออกหมายจับฐานกบฏร่วมกันยุยงส่งเสริมให้ประชาชนล่วงละเมิดต่อกฎหมายและร่วมกันมั่วสุมให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง สามคนนะครับประกอบด้วยนายสุเทพเทือกสุบรรณนายพิชิตชัยมงคลและนายสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมส่วนผู้ต้องหาอีกสองคนคือนายสาธิตเซกอลอยู่ระหว่างให้ออกนอกราชอาณาจักรและนายพิจารณ์สุภารังสีอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมตามคำแนะนำของพนักงานอัยการ